สวัสดีครับคุณผู้ชมครับนี่คือ 168 ชั่วโมงในค่ำคืนวันอาทิตย์ที่ 25 เมษายน 2564 ผมวิบูลย์ รัตนขจรนะครับ วันนี้ผมกลับมาทำรายการที่บ้านอีกครั้งหนึ่งที่ฉากเดิมเมื่อปีที่แล้ว ในช่วงเดือนตั้งแต่เมษายนพฤษภาคมเราได้ใช้ฉากที่บ้านนี้ถ่ายทำรายการแล้วก็ส่งกลับไปที่ทางบริษัทเพื่อที่จะตัดต่อนำเทปออกอากาศให้กับทางคุณผู้ชม ตั้งแต่ต้นเดือนเมษายนมาเชื่อว่าทุกท่านก็คงทราบแล้วว่ามีการแพร่ระบาดของโควิด -19 ถือว่าเป็นระลอกที่ 3 ซึ่งระลอกในครั้งนี้ ทำให้มีผู้ติดเชื้อสูงมากโดยเฉพาะในกรุงเทพมหานคร อย่างไรก็ตามเรามีความเป็นห่วงเป็นใยเรื่องที่จะต้องมีการติดเชื้อความอันตรายของโรคเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุด สำคัญไปกว่านั้นก็คือการลดความเสี่ยงของการระบาดในคลัสเตอร์ใหม่นี้ ทางสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพได้ทำเรื่องราวของความรู้เกี่ยวกับการลดความเสี่ยงของการระบาดในคลัสเตอร์ในครั้งนี้ขึ้นมานะครับผมอยากให้คุณผู้ชมได้มีความรู้เรื่องนี้จากสสส.ที่มีคำแนะนำให้เพื่อป้องกันให้กับคุณผู้ชมได้ห่างไกลกับโควิดในการระบาดในระลอกนี้ครับ
ในช่วงที่เราทุกคนยังคงต้องเฝ้าระวังและดูแลสุขภาพร่างกายของตัวเอง ให้ปลอดภัยจากโควิด-19 นั้น ทางสสส.หรือสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ ได้ให้คำแนะนำเกี่ยวกับการลดความเสี่ยงของการระบาดในคลัสเตอร์ใหม่ ซึ่งประกอบด้วย 4 ความเสี่ยง จะมีอะไรกันบ้าง ไปพบกับศาสตราจารย์นายแพทย์ประสิทธิ์วัฒนาภา คณบดีคณะแพทยศาสตร์ ศิริราชพยาบาลกันเลยค่ะ
ผมฝากความเสี่ยง4อย่าง แล้วเราต้องช่วยกัน ไม่ต้องรอจนใครบอกไม่ต้องรอจนมาตรการออก ความเสี่ยง4อย่างคือบุคคลเสี่ยง พื้นที่เสี่ยงกิจกรรมเสี่ยงและก็ช่วงเวลาเสี่ยงเมื่อไหร่เราต้องจัดการคนเหล่านี้เช่น เราเดินไปเราเจอบุคคลเสี่ยงซึ่งเรารู้ว่าคนนี้เสี่ยงมาจากเนี่ยบอกแจ้งไม่ได้เป็นการฟ้องให้ไปจับแต่เพื่อให้คนเหล่านี้เข้าสู่กระบวนการที่จะมีการตรวจที่สำคัญตัวท่านเองอย่าเข้าไปกลายเป็นบุคคลเสี่ยงงั้นการใส่หน้ากากการรักษาระยะห่างจะป้องกันตัวเราไม่ให้เราแปลงร่างกลายเป็นบุคคลเสี่ยงซะเองล้างมือบ่อยๆแล้วก็เช็คอินเช็คเอาท์ถ้าเราเป็นบุคคลเสี่ยงเมื่อไหร่เราอยากให้คนรู้ว่าเราไปไหนมาไหนบ้างก็จะง่ายขึ้น ใครที่อยู่ในเขตเสี่ยงขอความกรุณาท่านต้องรู้นะนอกจากท่านมีโอกาสจะติดเชื้อแล้วท่านอาจจะแพร่เชื้อ งั้นถ้าท่านสงสัยเริ่มมีอาการบางอย่างไปตรวจเลยเพราะตอนนี้คนที่เดินไปเดินมาใกล้ๆเราไม่มีใครรู้หรอกว่าใครบวกใครลบ เมื่อท่านอยู่ในพื้นที่เสี่ยงท่านต้องลดความเสี่ยงอื่นๆเช่นกิจกรรมเสี่ยง ในพื้นที่เสี่ยงต้องไม่ทำกิจกรรมเสี่ยงผับสถานที่สนามมวยที่คนเยอะที่จะไปอยู่นั่นคือกิจกรรมเสี่ยงก็ตามตัวท่านก็ต้องไม่เข้าไปในที่ต่างๆเหล่านั้นเพราะท่านอยู่ในพื้นที่เสี่ยงอยู่แล้ว งั้นถ้าท่านช่วยกันท่านก็จะลดโอกาสที่ท่านจะกลายเป็นบุคคลเสี่ยง เทศกาลนี่แหละคือช่วงจังหวะเสี่ยง ทั่วโลกเหมือนกันเพราะช่วงที่มีเทศกาลที่คนอยากจะพักผ่อนอยากจะเจอกันอยากจะสนุกสนานกันถึงตอนนั้นคนลืมไปแล้วล่ะถอดหน้ากากกันดื่มสุราเฮฮากันและนั่นแหละ เรามีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตามประเทศทางตะวันตกที่ผ่านช่วง Thanksgiving Holiday นะตัวเลขก็วิ่งขึ้นเลย ทั้งที่รัฐบาลก็ออกมาเตือนแล้ว ขอความกรุณางั้นทุกคนขอให้เข้าใจสี่อย่างนี้อยู่ตลอดเวลา เรากำลังพูดถึงส่งเสริมสุขภาพเรากำลังพูดถึงป้องกันโรคถูกไหมครับงั้นแม้แต่โควิด -19 เราก็แนะนำการใส่หน้ากากนี่คือการป้องกันโรค ต่อไปคือการวัคซีนก็คือการป้องกันโรคดำเนินการป้องกันโรคและขณะเดียวกันรักษา เมื่อเจ็บป่วยเปิดเผยตัวเองไม่เสียหายดีกว่าไม่เปิดเผยและเป็นเยอะคิดว่าถ้าเราทำจนแบบนี้จะเป็นกิจวัตรดูแลส่งเสริมสุขภาพตัวเองต่อเนื่องภูมิคุ้มกันในตัวเราที่ดีขึ้น โอกาสการติดเชื้อเราก็น้อยลงหรือติดเชื้อก็อาจจะไม่รุนแรงเพราะภูมิคุ้มกันเราเข้มแข็ง
ขอบพระคุณศาสตราจารย์นายแพทย์ประสิทธิ์วัฒนนาภานะครับคณบดีคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล ที่กรุณาให้ข้อแนะนำให้กับพวกเรา เราจะพยายามตระหนักและปฏิบัติตามกฎนี้ให้เคร่งครัดผมเชื่อว่าถ้าเราปฏิบัติได้ตามนี้ เราจะอยู่ห่างไกลโควิดอย่างแน่นอน ผมเชื่อว่าคุณผู้ชมแล้วก็ผมเองคงเคยได้ยินคำว่ามาตรการ DMHTT ครับเป็นแนวทางที่กระทรวงสาธารณสุขได้แนะนำให้ใช้ในการชะลอการระบาดของโรคโควิด -19 ในช่วงนี้ หลายคนอาจจะไม่เคยได้ยินหลายคนได้ยินมาแล้วเจ้ามาตรการ DMHTT เพื่อชะลอการระบาดเนี่ยคืออะไรผมอยากให้คุณผู้ชมได้มีความรู้เกี่ยวกับเรื่องนี้เช่นเดียวกันครับ
สำหรับการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ระลอกใหม่ที่เกิดขึ้นในประเทศไทยในขณะนี้ นอกจากเราจะต้องดูแลรักษาร่างกายตัวเองและคนรอบข้างกันแล้ว ทางกระทรวงสาธารณสุขยังได้ออกแนวทางป้องกันตามมาตรการ DMHTT ซึ่งเป็นแนวทางปฏิบัติที่ช่วยชะลอการระบาดของโรคโควิด -19 แต่หลายคนอาจจะยังสงสัยว่ามาตรการ DMHTT นี้มีอะไรบ้างวันนี้รายการ168ชั่วโมงมีคำอธิบายที่เข้าใจง่ายมาฝากกันค่ะ มาตรการ DMHTT โดย DMHTT เป็นตัวอักษรย่อมาจากคำศัพท์ภาษาอังกฤษตามแนวทางปฏิบัติ 5 ขั้นตอน ประกอบด้วย D ย่อมาจาก distancing คือการเว้นระยะห่างทางสังคมกับผู้อื่นอย่างน้อย 1-2 เมตร เพื่อป้องกันการแพร่กระจายของละอองฝอยที่มาจากการพูด ไอ จาม นั่นเองค่ะ M ย่อมาจาก mask wearing คือการสวมหน้ากากอนามัย เมื่อต้องออกไปนอกบ้าน และต้องพบปะผู้คน เพื่อลดการฟุ้งกระจายของละอองฝอย และเพื่อเป็นการป้องกันตัวเองจากเชื้อไวรัสต่างๆ โดยสามารถใช้ได้ทั้งหน้ากากอนามัยแบบใช้แล้วทิ้ง หรือหน้ากากผ้าที่สามารถนำไปซักแล้วใช้ซ้ำก็ได้เช่นกันค่ะ H ย่อมาจาก hand washing คือการหมั่นล้างมือให้สะอาดก่อนรับประทานอาหาร หากอยู่ที่บ้านควรล้างมือด้วยสบู่ และถูบริเวณฝ่ามือและซอกนิ้วให้ทั่ว แต่ถ้าอยู่ข้างนอก แนะนำให้ใช้เจลแอลกอฮอล์ฆ่าเชื้อ และล้างให้สะอาดทุกครั้งหลังจับสิ่งของ เพราะเราอาจนำมือมาสัมผัสใบหน้าโดยไม่รู้ตัวได้ค่ะ T ย่อมาจาก testing คือการตรวจวัดอุณหภูมิร่างกายก่อนเข้าสถานที่ต่างๆ ที่เป็นที่สาธารณะ เช่น ตึกที่ทำงาน ห้างสรรพสินค้า ร้านสะดวกซื้อ เพื่อเป็นการป้องกันตัวเอง และยังเป็นการรับผิดชอบต่อสังคมด้วยค่ะ T ย่อมาจากไทยชนะ คือการเช็คอินผ่านแอปพลิเคชันไทยชนะ พร้อมสแกนทุกครั้งที่เดินทางไปยังสถานที่ต่างๆ เพื่อง่ายต่อการตรวจสอบข้อมูลของการเดินทางได้อย่างแม่นยำค่ะ นอกจากนั้นเรายังต้องดูแลตัวเองด้วยการหลีกเลี่ยงการเดินทางไปในสถานที่ที่มีคนแออัด หากหลีกเลี่ยงไม่ได้จำเป็นต้องใส่หน้ากากอนามัยไว้ตลอดเวลา ไม่พูดคุยกับใครโดยไม่จำเป็น และต้องล้างมือให้สะอาดด้วยน้ำเปล่าหรือเจลแอลกอฮอล์พร้อมกับปฏิบัติตามมาตรการ DMHTT อย่างเคร่งครัด ทั้ง 5 ขั้นตอน เพื่อเป็นการชะลอการระบาดของโรคโควิด-19 นั่นเองค่ะ
นี่คือข้อมูลดีๆจากกระทรวงสาธารณสุขนะครับ ทุกท่านควรอย่างยิ่งที่จะต้องปฏิบัติตนตามมาตรการของ DMHTT อย่างเคร่งครัด แล้วก็คุณผู้ชมจะไม่เป็นโควิด สำคัญที่สุดก็คือคุณผู้ชมไปไหนมาไหนก็แล้วแต่ต้องพึงระวังครับ เราควรจะต้องใส่หน้ากาก อนามัยตลอดเวลา กลับเข้ามาแล้วล้างมือ การล้างมืออย่าล้างลวกๆ 30 วินาทีอย่างน้อยๆนะครับ รักษาระยะห่างเวลาจะไปเจอใครอย่างน้อย 1 เมตรถึง 1 เมตรครึ่ง แล้วก็ตั้งสติอย่าประมาท การเดินทางออกไปบางครั้งเป็นเรื่องจำเป็น การประชุมที่อยู่ข้างนอกหรือการไปทำงานใดๆก็แล้วแต่ถือเป็นเรื่องจำเป็น แต่สิ่งที่ต้องงด ช่วงนี้เราอาจต้องงดเรื่องการสังสรรค์ งดในสิ่งที่ไม่จำเป็นออกไป กรุณาทำตามกฎ ที่กระทรวงสาธารณสุขได้วางเอาไว้ อย่างเคร่งครัดนะครับเราทั้งหมดจะได้ช่วยกันและเราจะผ่านวิกฤตนี้ ไปด้วยกันให้ได้ครับช่วงหน้าผมจะกลับมาพร้อมเรื่องราวต่างๆที่น่าสนใจเดี๋ยวนี้จะพาผู้ชมแวะไปที่อุดรธานีนะครับแล้วก็จะพูดถึงรายการที่กำลังจะหมดซีซั่นแล้วอย่างเกมแจกรถมีหลายคนบอกว่าสัญจรคราวนี้ของเกมแจกรถสนุกมากสักครู่หลังโฆษณาครับ
สนับสนุนโดย All New Isuzu D-Max เมืองไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชน